วันนี้ก็ขอพูดถึงการ ดูแลต้นไม้นะครับ การดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโต งอกงาม การดูแลต้นไม้มันก็คือการดูแลป่าในตัว ถ้าเราไม่สามารถดูแลต้นไม้ต้นหนึ่ง ให้เติบโตงอกงามได้ มันก็หมายความว่า ป่าทั้งป่าเราย่อมไม่สามารถดูแลได้โดยดุษฎี การดูแลต้นไม้ประการแรก ก็คือ การไม่ตัด นะครับ ถ้าเราตัดต้นไม้ก็แสดงว่าเราไม่ได้รักต้นไม้ หรือ เราไม่ต้องการให้ต้นไม้ ต้นนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไป นะครับ ในที่นี้พูดถึงการตัดที่เป็นการตัดแต่งกิ่ง หรือเป็นการ คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นชาวนาที่ชนบทภาคอีสาน เนื่องจากว่าต้นไม้ขึ้นตาม แปลงนา โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ เช่นพวกยางนา ต้นสะแบง พะยอมอะไรพวกนี้ ชาวนาเขาก็มักที่จะ ตัดกิ่ง ไม่สนใจว่ากิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่ ก็คือเขาต้องการ เนื้อที่ตรงนั้นเป็นการเอาไว้ใช้ ทำนามากกว่า ก็คือเขาจะมองว่าต้นไม้เหล่านั้นเป็นตัวที่บดบังแสงแดด ทำให้แสงแดดไม่สามารถสาดส่องมาถึง แปลงข้าว ทำให้ข้าวนั้น เจริญงอกงามได้ไม่เต็มที่ ก็จะเกิดเป็นเถาเป็นเครืออย่างนั้น ก็ให้ ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้ามองในแง่ของการ เอานาข้าวหรือว่าเอาต้นข้าวไว้ มันก็เป็นธรรมดาที่อย่างท้ายที่สุดเขาต้องตัด ไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งน้อย ของต้นไม้เหล่านั้นที่เกิดตามแปลงนา ตามคันนา มันก็น่าสงสารเขาอยู่ หรืออย่างท้ายที่สุด ถ้าเกิดเขามีกำลัง มากพอเขาก็คง เลือกที่จะ ตัดออกไปทั้งต้น จนเหลือแต่ตอไม้ และท้ายที่สุดก็คงต้องขุดตอไม้นั้นทิ้งตามไปด้วย นั่นคือทิศทางหรือว่า จุดจบของต้นไม้ที่เกิด ตามแปลงนา ซึ่งเจ้าของนาไม่ต้องการ ประการที่สอง การดูแลต้นไม้ก็คือ อืม ห้ามเผา ถ้าเราเผาต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องการมันแล้ว เราต้องการที่จะให้มันตายไป ด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง อาจจะเป็นว่า มันรู้สึกว่า รก ที่ดิน ของเรา หรืออาจจะเป็นการเผา เผาวัชพืช เช่นพวก เอ่อ หญ้าที่เราไม่ต้องการ เอ่อ และโดยมากชาวนาก็เผาด้วยเหตุผลนี้มาก มากที่สุดเลย เหตุผลหนึ่งก็คือเห็นว่าหญ้าที่เป็นพวกวัชพืชเนี้ยเกิดขึ้นมารกมาก อาจจะทำไร่ทำนาไม่สะดวก ก็เลยอาศัยการเผา เมื่อเผาหญ้าพวกนั้น มัน มันหมายความว่าต้นไม้เล็ก ต้นไม้ อ่า ไม่เล็กบ้างเนี่ย ที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ ต้อง อ่า โดนไฟคลอกไปด้วย พวกเขาก็ อืม ตายไปเลยในครั้งนั้นเลยก็มี หรือโดยมากก็อาจจะตายช้าๆ ไม่ตายในทันที ทันทีทันใด เปลือกของไม้ก็ อ่า ถูกเผาแห้ง แล้วก็ดำ เกิดเป็นสีดำ แล้วต้นไม้เขาก็จะค่อยๆสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา แต่มันก็ไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้โดยทั้งหมด ไม่ดีเหมือนเดิม เปรียบเหมือนคนก็คงเหมือนคนที่เคยมีปกติอาการครบสามสอง แล้วก็ขับรถ อ่า รถเฉี่ยว รถชนล้มเกิดอุบัติเหตุ อาจจะแขนขาเปลี้ยพิการไปอะไรประมาณนี้ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้าโดนไฟคลอกไฟเผาด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง อย่างที่กล่าวมา ก็หมายความว่าเขาก็กลายเป็นต้นไม้ที่พิการ ถ้าเป็นไม้ล้อมก็คงขายไม่ค่อยได้ราคา นอกจากไอ้คนที่ซื้อไปเนี่ยเขามองว่าไอ้ส่วนที่ถูกเผาเนี่ยมันมองเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วต้นไม้นั้นก็ต้องให้สวด สวดทรง อ่า ลวดลายที่สวยงาม โดยประการหนึ่งที่จะทำให้เขาพิจารณา ซื้อต้นไม้นั้นไป ขุดล้อมไป อีกประการต่อไปในการดูแลรัก